ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากๆครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นนะเลิศเลอ perfect ขนาดไหน วิลิศมาหราขนาดไหนยังไงก็ตามในโลกนี้
ครับ
ในที่สุดมันต้องกลับมาสู่สามัญ
กลับมาสู่พื้นพื้น basic เลยอ่ะ
พื้นพื้น พื้นพื้นนี่สำคัญมาก และพื้นพื้นนี่แหละครับ ที่มันไล่ต่อไปจนไปถึง
ใช่
บนฟ้าอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
วงการอาหารก็เป็นแบบเดียวกันครับ วงการอาหารก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าใครทำอะไร แต่ในทุกๆขั้นตอนตั้งแต่ติดดินจนกระทั่งอยู่บนฟ้า มันเหมือนกันอยู่อย่างเดียว ต้องอร่อย
ใช่ครับ
ถูกไหมถูก
ต้องอร่อย
มันต้องใช่
มันต้องอร่อยอ่ะอร่อยนะคำแรกเข้าไปเลยเนี่ยมันต้องอร่อย
เออ ถามคุณตรงๆก่อนในในชีวิตนี้เคยตกกุ้งไหม
ครับ ตกกุ้งไม่เคยเลยครับ
เออไม่เคย ในชีวิตนี้เคยตกกุ้งไหม
เคย
ท่านผู้ชมทราบหรือยังทำไมผมเอาเขาทำรายการ หลายๆท่านบางทีเขาเป็นคนซึ่งมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับวัตถุดิบ
ทำไมครับ
เรื่องเกี่ยวกับพื้นบ้าน เรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ
จริงๆแล้วหนูก็ไม่ค่อยรู้มากคือหนู search ในอินเทอร์เน็ตดูอะครับผมคุณอาเพราะว่า
โอ้โหแล้วคุณไปไหนไม่ได้ ยุคนี้ห้ามห้ามคุณไปไหนไม่ได้ครับผม
คือ หนูอยู่ที่ฝรั่งเศสไม่รู้จักเลยตอนแรกไม่รู้จักว่ากุ้งเป็นยังไง
ไม่รู้จักเลย
ว่ากุ้งตามแม่น้ำอย่างเงี้ย
เอาไม่รู้จัก
ตกยังไงดักยังไงไม่รู้จัก
เออ
ใน
แต่ว่า
รู้จัก
อินเทอร์เน็ตเขาบอกว่ายังไงเขาบอกว่ายัง ไง
search search จาก Google จากอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย
แล้วเคยเคย search เจอกุ้งก้ามกรามไหม
โอ้กุ้งกรามเนี่ยเวลาตกเนี่ยเวลาตกกุ้งอย่าไปวัดแรงนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ต้องค่อยดึงขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นติดขึ้นมาเอง
ถ้าวัดแรงหลุดล้านเปอร์เซ็นต์
หลุดหลุดล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
แล้วกุ้งนี่มันตลกมากเวลามันกัดติดแล้ว มันไม่ปล่อยครับ
ไม่ปล่อย
จริงเหรอ
มันผมไม่รู้จะพูดกับมันไงมันมันดื้อ
คือมันเหมือนมันแย่งอ่ะ
คือหมายถึงว่าถ้ามันถ้ามันกินเบ็ดแล้วแล้วอย่างนี้ก็ค่อยๆยก
มัน มันดื้อ
ไม่
ยกก็ขึ้นแล้วครับ
แล้วแล้วเบ็ดเบ็ดกุ้งกับเบ็ดปลาเนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนไม่เหมือนกัน
เบ็ดปลาเนี่ยมันจะมี
เงี้ยง
มันจะมีเงี้ยง
อ่า
เวลากึดเข้าไปในเนื้อแล้วเนี่ยมันก็จะเอาออกไม่ได้
ไม่หลุด
แต่กุ้งเนี่ยมันเป็นเบ็ดที่ไม่มีเงี้ยง
ไม่มี
แต่คือด้วยสัญชาตญาณอย่างที่อาบอกมันจะไม่ยอมปล่อยเวลาคุณเวลามันกินเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าตึงมือตึ๊ดๆเงี้ย ค่อยๆดึงขึ้นมาเลย
ค่อยๆยกขึ้นมามันนักสู้กุ้งเนี่ยมันนักสู้และกุ้งก้ามกรามมันอร่อยสุดๆในเมืองไทยเราเนี่ยมีแบบอร่อยจริงๆตาม
ครับ
ใช่
แม่น้ำต่างๆเนี่ยนะฮะแต่เดี๋ยวนี้อาจจะลดน้อยลงไปบ้างก็ช่วยกันรักษาแม่น้ำ
เหลือน้อยลง
ครับ
ช่วยกันรักษาต้นน้ำดีๆเดี๋ยวมันก็จะกลับมาอย่างเดิมเพราะกุ้งหนึ่งตัวนี้มันออกลูกทีนึงตึ้ง
ครับ
เป็นเป็นล้านครับ
เยอะ นี่ไง
เป็นล้านเป็นแสนแต่รอดมาเหลือจิ๊ดเดียวครับ
ใช่
เหลือจิ๊ดเดียวแต่ถ้าเรารักษาน้ำดีๆมันก็จะกลับมาวันนี้เรามีกุ้งทอดเกลือครับ
ครับ โอ้โห
แต่มันไม่ใช่กุ้งธรรมดานะสิครับและร้านนี้ชื่อร้านครัวกระแต และทำอะไรที่แบบว่าอย่างพูดสามัญมากๆแต่มันอร่อยสุดๆขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกุลวดีด่านประดิษฐ์จากร้านครัวกระแตครับ
ครับ
คุณกวางสวัสดีครับ คุณกวางเชิญครับ
พี่กวางสวัสดีครับ
โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ชอบ
ทำไมอะฮะ
คือคนเรามันต้องจริงใจ
ทำไมอะฮะ
เอาอ่ะเขามาเอารายการเราเขาก็จริงใจนะ
ไม่จริงครับ
ทำไมอะครับอ่ะ
ชื่อครัวกระแตและชื่อเล่นชื่อกวางครับ
เอา
ทำไมไม่ชื่อกระแตครับผมว่าต้องจริงใจ
มาจากไหนครับครัวกระแตชื่อ
เป็นชื่อของคุณแม่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
คุณแม่ชื่อกระแต
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่เราชื่อกวาง
ค่ะ
แล้วทำไมเราไม่ชื่อกระรอกล่ะครับ
พ่อ
เฮ้ย
เออ
อาอา
ฮะ
พ่อ พ่อชื่อละมั่ง
เออพ่อชื่ออะไรครับ
สมมากค่ะ
ชื่อสมมาตรเห็นไหมคุณคิดดูสิท่านผู้ชมกระแตกับสมมาตรอ่ะ ออกลูกมาเป็นกวางอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยร้านอยู่ที่ไหนครับครัวกระแต
อ่า
อยู่ตอนนี้อยู่รามอินทราซอยห้าค่ะ
ตอนนี้อยู่รามอินทราซอย
รามอินทรา
อ้าว
ห้าแต่ประวัติศาสตร์ดั้งเดิมจริงๆมันอยู่นู่นสุ
อยู่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีครับ อยู่
อ๋อร้านนี้
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
นี่เอง
อยู่สองพี่น้องสุพรรณบุรีสิบเจ็ดปีครับ
โห
แล้วเสร็จแล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับอยู่ที่
อยู่สะพานควายถนนปฏิพัฒน์
อยู่ปฏิพัฒน์สะพานควายอยู่อีกสิบสองปีครับจนหมดสัญญา
อ่า
เงินทองก็เก็บได้เริ่มเก็บเริ่มเริ่มหอมรอมริบ
ครับ
เลยมาเปิดร้านอยู่ที่
รามอินทราซอยห้าค่ะ
รามอินทราซอยห้าแล้วในปัจจุบันนะครับขายอะไรครับที่ร้าน
ที่ร้านเป็นอาหารไทยพื้นบ้านค่ะ
อืม
มาจากวัตถุดิบส่วนมากมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี
ทำทำไมต้องเป็นวัตถุดิบมาจากสุพรรณครับ
เป็นพวก
เอาก็เขาเป็นคนสุพรรณจะให้เอามาจากขอนแก่นเหรอเฮ้ยถามอะไรวะเนี่ย
เออ ไม่ใช่คือ เราไม่เราแค่แบบสุพรรณมันเป็นยังไงเหรอ
ไม่ใช่ไม่อ่ะโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจหนูเข้าใจในในมุมมองพี่อ๋อคือสุพรรณบุรีหนูจะบอกก่อนว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำอีกจังหวัดหนึ่ง
เออ เออ
ซึ่ง โอ้โหปลาเนี่ยเยอะปลากระทิงก็อร่อยปลาม้าเห็นไหม
ปลาม้า
เห็นหรือยังทำไมผมถึงเอาเขามาอยู่ในรายการ เพราะเขา
อ่ะจริงๆแล้วหนูก็ไม่ไม่รู้อะไรเลยหนู search Google ดูครับผม
โอ
โอ้โห
้
ตอน
ขอโทษครับ Google มันพิมพ์ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องราววันนี้ของครัวกระแตจึงมีประวัติศาสตร์มายาวนาน
ครับ
ก็สืบทอดมาจนถึงรุ่นของกวางก็มาช่วยคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
และที่ทำเนี่ยมันเป็นเมนูเด็ดของร้านชื่อว่ากุ้งทอดเกลือแต่เราเวลาฟังคำว่ากุ้งทอดเกลือเราก็จะนึกว่าไอ้กุ้งตัวเล็กๆใช่ไหม
ฮะ
ครับใช่
อ่า
ไม่ใช่ครับมันตัวเท่านี้ครับ
นี่นี่นี่โทษ
นี่ครับ
และนี่เนี่ยคุณผู้ชมดูนะเขาใช้ตัวเมียหมดเลย
นี่ครับ แต่เขา
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีหนวด
อ๋อพี่อ้อครับเขาตัดออกครับไอ้บ้า
โอ้โหเด็ดเด็ดจริงครับมุกนี้ได้นะครับ
ได้ได้ได้
โอ้โหแถวสามย่านชอบมาก
โอ้แถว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 นี้ก็ฮาแถวนี้ก็ฮา
อ๋อแถวนี้ก็หาโอเคครับจริงๆแล้วเนี่ยใช้กุ้งตัวขนาดนี้อันนี้กี่ตัวโลครับ
มา
เจ็ดถึงแปดตัวโลค่ะ
เจ็ดถึงแปดตัวโลนะครับโลหนึ่งราคาซื้อราคาส่งนี่เท่าไหร่ครับ
ประมาณห้าร้อยหกร้อยแล้วแต่ช่วงค่ะ
แล้วแต่ ช่วงไหนมันมี
ถ้าเป็นช่วงไซส์อย่างนี้ก็จะสูงค่ะราคา
ใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงนี้ช่วงที่ถูกที่สุดคือช่วง
ราคา ช่วง น้ำลดอะค่ะจะหาง่าย
อ๋อช่วงน้ำลดที่ตอมันผุดขึ้นมาใช่ไหม
อืม
ไม่ใช่นะสุภาษิตไทย
อ๋อขอโทษครับผม
ท่านผู้ชมครับ
โอ้หนูอยู่กับใครวะเนี่ย
ไปเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเราไปดูเลยว่าเขาทำอย่างไรแต่นี่สำคัญจริงนะผู้ชมเวลาที่เราดูอะไรต่างๆเราก็เลยอ๋อถ้าน้ำน้อยน้ำน้อย กุ้งถูก
กุ้งถูก
มันหาง่ายไง
น้ำเยอะกุ้งแพง
ใช่
น้ำเยอะทำไงตกเอา
อ่า
น้ำน้อยทำไง
ช้อนเอาเลย
ช้อนเอา
อ๋อเหรอ
นี่นี่มันเป็นจริงๆเป็นเป็นชีวิตจริงๆของคนเป็นชีวิตจริงๆกุ้งทอดเกลือครับ ร้านเขาครับ ดูดิฮะน่ารักไหมฮะนี่ฮะนี่บ้านๆไหมท่านผู้ชมบ้านๆสุดๆครับแต่อาหารนี่นี่คุณแม่ป่ะครับ
ค่ะ คุณแม่คนกลางค่ะ
ใช่นะครับคุณแม่นะครับ
แม่กระแต
ครับเริ่มต้นครับ
ตั้งกระทะในน้ำมันร้อนๆนะคะ
ตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันแล้วทำให้กระทะร้อนๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ใช้กุ้งก้ามกรามสดแกะเปลือกค่ะ
แกะเปลือกเลยนะครับ
ค่ะใส่ไปในกระทะ
เอาไปทอดเลยนะครับ
ค่ะ
ทอดพอสุกหรือเปล่าครับ
ทอดพอสุกค่ะ
เอาทอดแค่พอสุกนะท่านผู้ชม
แล้วก็กลับไปกลับมาค่ะ ให้ให้สุกค่ะ
ครับ
แล้วก็เบาไฟ
แล้วก็เบาไฟคราวนี้ปรุงรสด้วย
ค่ะ น้ำมันหอย
น้ำมันหอย
ค่ะ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
แล้วก็เกลือปลายช้อนค่ะ
เกลือปลายช้อน
ค่ะแล้วก็พริกไทยค่ะ
นะครับ พริกไทยอย่างงกนะครับ
อืม
ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
อย่างงก เคล้าไฟอ่อนแล้วนะท่านผู้ชม
ไฟอ่อนค่ะ
ไฟนี่อ่อนเนี่ย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วค่อยๆไปนี่ท่านผู้ชมเสร็จแล้ว
เฮ้ย
เสร็จแล้วจริงๆท่านผู้ชมครับกุ้งทอดเกลือครับ ท่านผู้ชมที่ดูรายการผมอยู่ท่านก็ถามว่าแล้วเอามาออกทำไม สมมุตินะถ้าท่านจะถามอย่าอย่าเพิ่งนั่นกันนะผมเพียงอยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่มันใกล้ตัวเราอะไรที่มันง่ายๆอะไรที่มันพื้นบ้าน
อ่า ยุคนี้อาทำอะไรง่ายๆกินกันแบบไวๆอ่ะนะทำ
น่า น่าทำ น่าทำมากและอย่างที่เธอพูดอะกุ้งหนึ่งกิโลหนึ่งเนี่ยทำพุทไซส์นี้ประมาณห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยแล้วแต่แล้วแต่เวลาของมันแต่หนึ่งโลนี้ได้เจ็ดแปดตัวนะฮะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
อืม
หนึ่งโลนี้ได้เจ็ดแปดตัวนะฮะ
อืม
ท่านลองนึกภาพเนี่ย ถ้าท่านอยากกินท่านก็ไปซื้อกุ้งนี้มาแล้วก็ทำที่ผมสอนเมื่อสักครู่นี้
จบ
แต่การสำคัญที่สุดเลยก็คือเมื่อกี้ที่เขาไม่ได้บอกตั้งแต่ทำความสะอาดกุ้งนะตัดไอ้โน่นตัดไอ้นี่ตัดต้องตัดหมดนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ต้องเขาต่าง
เอาเอาข้างหลังออกอะดำๆอะออก
ค่ะ แล้วก็ฟัน
เขาเรียกว่าอะไรนะแกะ
ขี้
อ่าใช่อันนั้นอ่ะ
ดำดำ
คุณผู้ชมไอ้แว่นไม่รู้จักขี้กุ้ง คุณผู้ชม
ไอ้ดำดำไอ้ดำดำท่านผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นเอามาทำอย่างนี้ได้แต่ถ้าขี้เกียจทำไปที่ครัวกระแตอยู่ตรง
ใช่ครับ
รามอินทราซอยห้าแยกสี่ค่ะ
อ่า
รามอินทราซอยห้า
ซอยห้า
แยก
แยกสี่ไปยังไงก็เจอแล้ว
สี่
ครับ
ไม่ใช่มีแต่แค่นี้
วันนี้ตั้งใจให้เขาทำอันนี้ครับเป็นข้าวผัดเกลือ
มีอาหารไทยๆปะ
มา
เป็นข้าวผัดเกลือของที่ร้านนะมาเพราะว่าอ๋ออยากกินอันนี้มากข้าวผัดเกลือ
ขออนุญาตฮะ
ดีครับ
ขออนุญาตเอาไข่ดาวให้หนูฟองหนึ่ง
ลองครับ
ได้ครับ
คุณ
ไข่เค็มซิ่งด้วยครับ
กวางครับ
นั่นแหละครับอัน
คือไข่นี่มันเป็นไข่ดาวเค็มนะครับ
อันนั้นเลย
ครับ
อันนั้นเลยครับ
นี่ครับแล้วเอาซีกด้วยเหรอฮะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ
ไม่ต้องแล้วนะฮะ
คุณกวางครับช่วยส่งไปด้านนู้นบอกขอไข่ดาวเค็มกับไข่เค็มดาวมาด้วยครับ
อ๋อได้ครับ นี่ครับ
อ่า
ขออนุญาตนะฮะ
นี่ครับเชิญเลยครับ
อ่ะครับขาดอะไรไปหรือเปล่าขาดอะไรไปหรือเปล่า
น้ำปลาพริกครับมันต้องมีน้ำปลาพริก นี่ครับ ผมเนี่ยจริงๆนะ เวลาเอาเมนูอย่างนี้มาสอนท่านผู้ชมผมมีความสุขมากๆเลยนะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ดูกันนะนะ
อันนี้บ้านมากเลยนะ
มันเป็นความสุขมากท่านผู้ชมแล้วผมเล่าอะไรให้ฟังนะร้านเขาตลกตลกตรงนี้เวลาเขาขายกุ้งมันมันกี่ตัวครับชามหนึ่งเนี่ยไอ้ตาจานหนึ่งเนี่ยเวลาขาย
ถ้าโลหนึ่งตอนนี้อยู่ประมาณ แปด ตัวโล
เวลาเราขายเราขายเป็นโลหรือว่าขายเป็นตัว
ครึ่งโลกับ หนึ่ง โล
ครึ่งโลกับหนึ่งโล
ค่ะ
เวลามาซื้อเนี่ยคนมาซื้อเขาอะถ้ากล้องบนจับได้นะครับก็จะเห็นว่าเขาจะต้องมีสูตรเขาที่ใส่น้ำมันเท่านี้ใส่เครื่องเท่านี้เท่านี้น้ำในกุ้งมันจะออกมาเท่าเท่านี้ประมาณนี้แต่คนมาซื้อบอกขอน้ำเยอะๆได้ไหม
ใช่
คือน้ำมันอร่อยมากไงฮะน้ำมันอร่อยเขาเขาขอมันไม่ได้เพราะมันต้องทำปริมาณที่
น้ำอร่อย
ใช่ค่ะ
ทำกุ้งไม่ใช่เอามาน้ำท่วม
มันเสียรสชาติ
แต่ว่าความที่น้ำมันอร่อยคนก็กินก็ชอบคนก็อยากได้น้ำอีกอยากได้น้ำอีกท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้
อือหือ
นี่ครับ
อือหือ
นี่ครับ
หนูจะบอกอย่างนะคุณผู้ชม
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ ถ้าท่านจะทำเมนูนี้ รสชาติจะเด็ดไม่เด็ด อยู่กับกุ้ง ถ้ากุ้งสดอร่อย
อืม
เพราะว่าถ้ากุ้งไม่สดเนี่ยจะนำไปทอดแบบนี้ไม่ได้ จริงๆมันเนื้อมันจะเละแต่นี่เนื้อยังแข็งยังเด้งอยู่เลยคุณผู้ชม
อืม เมนูนี้นะฮะคุณจะได้เจอกับรสชาติจริงๆของการทำกุ้งทอดเกลือนะอ๋อกินตัวน้ำมันมันอะคือมันหอมมากแล้วก็ตัวกุ้งไม่ได้ถูกเอาไปแปรรูปมากมายนะครับไปผัดง่ายๆเลยแล้วก็กุ้งเขาสดจริงๆแล้วก็มาเนี่ยอ๋อเติมเจอกับไข่แดงเค็มเงี้ย
ผมไม่รู้จะพูดไงครับ ผมพูดได้คำเดียวครับ มันบ้านๆจริงๆแล้วเนี่ยทำรายการนะครับแต่นี่คำที่สี่แล้วนะครับ
บ้านๆอร่อย
ทำรายการอยู่แท้ๆนะครับเนี่ย
คือมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะคุณผู้ชมไม่รู้ทำได้ไง
โอ้โห
คุณกระแตโทษครับช่วยหยิบไข่เค็มให้หน่อยได้ไหม
คุณผู้ชม ห้ามพลาดนะฮะ ครัวกระแต กับเมนูเดี๋ยวโทษนะฮะ
<laughs> โอ้
มันธรรมดาคุณผู้ชมธรรมดาธรรมดาบ้านๆท่านก็ทำกินได้แต่ถ้าอยากลิ้มลองรสชาติในแบบครัวกระแตไปที่นี่ครับรามอินทราซอยห้า
แยกสี่ค่ะ
แยกสี่
แยกสี่เมนูนี้ครับลองสั่งดูครับอร่อยมากรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
อืม
มันอร่อยจริงๆนะไม่ใช่
อร่อยจริง
มันไม่ แล้วมันอร่อยแล้วมันเบสิกมากๆถ้าเป็นคนอื่นก็จะมีผักชีโรยหน้ามีไอ้โน่นไอ้นี่มีแตงกงแตงกวาวางอะไรแล้วแต่แต่ผักท่านจะใช้ผักอะไรก็ได้แต่ที่สำคัญที่สุด เมนูนี้ของเขาเนี่ยกินกับแกงส้มมะรุมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อือหือ
แกงส้มมะรุมเนี่ยนี่อยู่ได้ใกล้ๆกัน ถ้าไปช่วยสั่งด้วยนะฮะมันอร่อยแบบสุดๆแกงส้มมะรุมเขาอร่อยมาก วันนี้ของดีๆเราเอามาบอกกันวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกุลวดี ขอบคุณร้านครัวกระแต ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการโดยตลอด ในขณะที่ภาวะมันเป็นอย่างนี้เรื่องราวชีวิตเป็นอย่างนี้ถ้าเกิดว่า เราจะซื้อกุ้งอย่างนี้สักโลนึงแล้วมาทำกินกันที่บ้านหรือเราจะไปซื้อของเขา ผมว่ามันได้เท่ากันคุณขายขายโลเท่าไหร่ทันโทษโลนึง
โลหนึ่งหนึ่งพันบาทค่ะ
หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทซื้อมาก็หกร้อยแล้วค่าทำอีกสี่ร้อยค่าโน้นค่านี้โอ้คุ้มเหลือจะคุ้มเหลือจะคุ้ม
ครับ
ขอบคุณอีกครั้งที่ติดตามชมรายการของผมลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอาหารการกินที่เป็นประโยชน์ของผักแขนง
เป็นผักที่มีความกรอบและรสชาติจะคล้ายๆกับคะน้ามีสารโฟเลตสูง
โก้นี่เป็นคนที่ทำอะไรก็อร่อยนะท่านผู้ชม
ใช่
ยกเว้นผักแขนงเท่านั้นเอง
<laughs> ผักขนงก็น่าจะ
ซอสเซสครัวซองครับ มันไม่ง่ายเลย
แต่ก่อนกว่าจะได้กินนะพวกนี้ยากเย็นมาก
ฮะ
ต้องไปกินเมืองนอกอย่างเดียวเลย
ซอสเซสคุณดีจริงๆครับ
อร่อยมาก
นกหู
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ขนมปัง
โอ้โหน่าสงสาร